สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่อง Fun Fishing กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พอดีว่าที่ผมรีวิวรอกสปินวูฟเวอร์ชัน2ไปเนี่ยนะครับแล้วก็ผม จะเอารอกไป test ตีปลาช่อนสักหน่อยนะครับก็จะไปเดินหนอนและตีกบยางอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอขึ้นสาย แล้วสายมันไปกองอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยครับสายมันไปกองอยู่ข้างบนก็แสดงว่าบริษัทโรงงานเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งมาให้นะซึ่งปกติแล้วเนี่ย คือถ้าเป็นรอกราคาที่มันสูงๆเนี่ยบางแบรนด์เนี่ยเขาตั้งสายมาให้เลยนะครับก็คือเราสามารถกรอสายใส่เข้าไปเนี่ย มันก็สายมันก็จะพอดีเท่ากันกับขอบสปูนนะครับจุดนี้นะครับนะครับ ส่วนบางแบรนด์เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งมาให้เลยแต่ว่าเขาก็มีแถมตัวแผ่นที่เขาเรียกว่าแผ่นซิมนะครับรองใต้สปูนมาให้นะครับทีนี้นะครับถ้าสายมันกองอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ คือมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ย สายเราซื้อมาม้วน100เมตรเนี่ย เราก็จะกอเข้าไปสายมันจะเหลือครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ย ตัดสายออกนะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าสายเราใส่ได้ไม่หมดนะครับ แล้วก็ได้ไม่เยอะนะครับเท่าที่มันจะจุได้นะครับนะครับแล้วก็ ใช้ไปเนี่ยเวลาตีเนี่ยอาจจะมีอาการสายอ๊วกนะครับหรือว่าสายออกเป็นกระจุกได้นะครับเนี่ยครับมันจะมีอาการแบบนี้นะครับนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแก้นะครับแก้ใช้วิธีแก้นะครับทำให้สายมันเท่ากันนะครับนะครับเพราะว่าเนี่ยครับ สายมันจะไม่เท่ากันนะครับมันจะกองอยู่ข้างบนนะครับทีนี้ ตรงนี้เนี่ยของเดิมเนี่ย มันมีแผ่นซิมมารองมาให้แค่แผ่นเดียวนะครับเนี่ยครับ จะให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นพลาสติกใสๆนะครับ เนี่ยครับเป็นพลาสติกใสๆรองมาแค่แผ่นเดียวนะครับซึ่งถ้าสายมันไปกองอยู่ข้างบนเนี่ยแสดงว่าเราต้องลองแผ่นซิมตัวนี้เพิ่มนะครับอีก 1-2 แผ่นนะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองซิม 2 แผ่นเลยนะครับทีเดียวนะครับเพราะว่าสายมันไปกองอยู่ข้างบนเยอะมากนะครับเนี่ยครับ มันไม่เท่ากันนะครับเนี่ยสัดส่วนมันเนี่ยก็คือขอบสปูนข้างล่างจะเหลือเยอะกว่า ข้างบนนะครับเนี่ยครับ นะครับก็ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีก็มีไฟแช็กนะครับแล้วก็ครีมนะครับแล้วก็กรรไกรนะครับแล้วก็ แผ่นซิมที่จะเอามาทำแผ่นซิมเนี่ยผมใช้นามบัตรเก่าๆที่เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็พยายามหาความหนาที่มันใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยครับ ความหนาที่มันใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยครับใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ถ้าเจอแบบเนี้ยก็คือเราทำไว้หลายๆอันเลยนะครับทำไว้หลายๆอันเผื่อมีรอกตัวอื่นนะครับที่ เรามีอยู่นะครับเราก็ใช้ได้นะครับดัดแปลงได้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นวัสดุใกล้ๆตัวนะครับ หามาได้ไม่ยากนะครับนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากตัดหลายๆทิศทางเนี่ยเราก็เอาตัวแผ่นซิมนะครับ ไปวัดตรงขอบตรงนี้ได้เลยนะครับถ้ากับว่าเราได้มาแล้ว1แผ่นนะครับ4มุมก็ได้มา4แผ่นนะครับโดยที่ไม่ต้องไปตัด วงใหม่นะครับนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะ หาเหล็กมานะครับเพื่อเอาไว้ลนไฟนะครับแล้วก็มาจี้นะครับเนี่ยครับ มาจี้ในนามบัตรนะครับให้มันเป็นรูเท่าๆกับของเดิมนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับจี้ลงไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็กะเอานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเริ่มจากการวัดตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ต้องใช้ดินสอดีกว่านะครับในการวัดขนาดนะครับ เนี่ยครับก็พอประมาณคร่าวๆนะครับให้เห็นว่าเป็นวงนะครับแล้วเราก็ตัดนะครับ ตรงนี้เผื่อถ้าใครที่นะท่านใดที่มีเครื่องมือพร้อมๆนะครับที่บ้านหรือว่าเครื่องตัดเครื่องปั๊มอะไรให้มันเป็นขึ้นรูปแบบวงกลมได้นะก็ จะ work มากเลยครับ ของผมก็จะไม่มีเครื่องมือนะครับ เสร็จแล้วก็เรามาเทียบดูนะครับ เทียบดูก็เดี๋ยวตัดออกอีกนิดนึงครับ เนี่ยครับก็ได้ประมาณก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะใกล้เคียงแล้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวก็ทำการเจาะรูนะครับ นะครับก็จะได้เป็น อย่างนี้แล้วนะครับแต่ว่า ช่องว่างมันจะไม่เท่ากันครับ ของเดิมที่ติดรอกมานะครับก็เดี๋ยวต้องไปแต่งอีกนิดนึงนะครับให้มันรูมันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ามันใส่ได้ไหมครับ ใส่ได้แล้วนะครับผม นี่ฮะได้แล้ว1แผ่นนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวทำอีกแผ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ2แผ่นนะครับผมที่ผมทำไว้นะครับก็เดี๋ยวไปลองใส่ดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ นี่ใส่แผ่นเดิมไปก่อนนะครับแล้วก็แผ่นที่2นะครับ แล้วก็ แผ่นที่3นะครับแผ่นที่3ก็จะฟิตหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับก็ใส่ไปแล้วนะครับก็ เท่ากับว่าตอนนี้ผมลองซิมไปทั้งหมด3แผ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวลองกรอสายเข้ารอกดูนะครับ หรือไม่งั้นเนี่ย เอา2แผ่นที่เราทำมานะครับอยู่ข้างล่างสุดก็ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้แผ่นเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ย งานมันจะเนี้ยบกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้แผ่นที่อยู่กับ มาจากโรงงานเนี่ย ที่มันสวยๆเนี่ย มันก็จะไป สัมผัสกับลูกปืนด้านในนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ถอดเรียงสายใหม่นะครับ คิดว่าไม่เกิน2แผ่นนะครับคิดว่าไม่เกิน2แผ่น เดี๋ยวผมจะเอาสายออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวใช้เครื่องมือทุ่นแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราตกปลาบ่อยแล้วก็เรากอสายเข้ากอสายออกบ่อยนะก็รู้นะครับว่า กอสายด้วยมือเนี่ยมันเมื่อยขนาดไหนนะครับต้องหาเครื่องทุ่นแรงนะครับ ไม่งั้นนี่โหไม่ไหวครับเวลาเราตกปลามาใช้รอกหลายๆตัวเนี่ยออกทริปเนี่ยล้างเนี่ยกว่าจะหมดจะเคลียร์ทุกตัวนะครับ ก็ ลำบาก อันนี้ก็แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอไปกอสายเข้ารอกสักครู่นะครับแต่เพราะว่าต้องไปประกอบคันนะครับ นะครับตอนนี้ผมให้ดูนะครับ นี่ครับผมกอสายเข้าไปนิดนึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่ามันเท่ากันไหมนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เท่ากันแล้วนะครับ นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ให้นานาดูนะครับ ก็เห็นไหมครับ ร่องสายตรงนี้เท่ากันเลยนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ สายก็เรียงเท่ากันสวยงามแล้วนะครับนี่นะครับก็ใช้แผ่นซิม เพิ่มอีก2แผ่นนะครับสำหรับรอกฮูปตัวนี้นะครับนะครับก็นำบัตรความหนาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ความหนาของแผ่นซิมนะครับ หรือว่านำบัตรที่ผมเอามาใช้นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 0.5 มิลนะครับ 0.5 มิล สวยงามเลยนะครับเท่ากันแล้วนะครับนะครับ2แผ่นเท่านั้นนะครับแล้วก็แผ่นซิมของเดิมนะครับ อันนี้แผ่นซิมของเดิมเดี๋ยวผมวัดให้นะครับ มันหนาเท่าไหร่ เนี่ยครับ 0.50 นะครับแผ่นซิมของเดิมนะครับก็ลองดูนะครับลองหาดูนะครับหรือว่า ถ้าเจอ นำบัตรหนาๆก็ใช้เป็น1มิลนะครับแผ่นเดียวนะครับ1มิลแผ่นเดียว ก็ เรียบร้อยเลยนะครับก็หมดปัญหาของ การ สายไม่เท่ากันนะครับสายกองอยู่ข้างบนหนุนนะครับหนุนนะครับถ้าสายกองอยู่ข้างล่างให้เอาแผ่นซิมออกนะครับแค่นี้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ